โรงเรียนบ้านเขาตะง้อก เป็นโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาสระแก้วเขต1ตั้งอยู่ในหมู่บ้านเสริมความมั่นคงตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา บ้านเขาตะง้อก หมู่ที่ 3 ตำบลคลองไก่เถื่อน อำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้ว อยู่ห่างจากที่ว่าการอำเภอคลองหาดประมาณ 18 กิโลเมตร ห่างจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสระแก้วเขต1ประมาณ 73 กิโลเมตร มีพื้นที่ทั้งสิ้น 59 ไร่ 10 ตารางวา สิ่งปลูกสร้างทั้งหมดประกอบด้วย อาคารทั้งหมด 7 หลัง ได้แก่ อาคารอนุบาล 3 ห้องเรียน จำนวน 1 หลัง อาคารประถม 6 ห้องเรียน จำนวน 1 หลัง อาคารประถม 3 ห้องเรียน จำนวน 1 หลัง อาคารอเนกประสงค์ จำนวน 1 หลัง และอาคารมัธยม 2 ชั้น จำนวน 2 หลัง วิสัยทัศน์ โรงเรียนบ้านเขาตะง้อก พัฒนาการคิดคำนวณและอ่านเขียน เรียนรู้ภูมิปัญญา พลานามัยสมบูรณ์ เพิ่มพูนภาษาอังกฤษและเทคโนโลยี มีระบบการดูแลช่วยเหลือนักเรียน ภาคเพียรคุณธรรมจริยธรรม น้อมนำเศรษฐกิจพอเพียงสู่ชุมชน ฝึกฝนวินัยด้วยกิจกรรมลูกเสือ เกื้อหนุนการศึกษาพิเศษเรียนรวม เอกลักษณ์ ร่าเริงแจ่มใส มีวินัย ใส่ใจสุขภาพ อัตลักษณ์ อ่านเขียนได้ ภาษาอังกฤษดี ICT ก้าวหน้า ปรัชญา ปัญญาประดุจดังอาวุธ คำขวัญ การศึกษาดี มีคุณธรรม นำพัฒนา สีประจำโรงเรียน สีน้ำเงินเหลือง โรงเรียนบ้านเขาตะง้อก เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 2 จนถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 198 คน บุคลากรทางการศึกษา 18 คน ได้แก่ ผู้บริหาร 1 คน ข้าราชการครู 14 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน และนักการภารโรง 1 คน ภายใต้การบริหารงานของนางจิรภาธีรวิทย์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเขาตะง้อก โรงเรียนบ้านเขาตะง้อก ขอนำเสนอผลการดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา ตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ประจำปีการศึกษา 2567 ดังนี้ มาตรฐานที่ 1 ด้านคุณภาพผู้เรียน ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม โรงเรียนบ้านเขาตะง้อก มีการดำเนินการตามโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน โดยวางแผนพัฒนาคุณภาพผู้เรียน วิเคราะห์ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษา จัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่เน้นกระบวนการ Active Learning มุ่งเน้นพัฒนาทักษะการอ่าน การเขียน การสื่อสาร และการคิดคำนวณ สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรม เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้สูงขึ้น ซึ่งจากการดำเนินการส่งผลให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน บรรลุและมีความก้าวหน้าในการเรียนรู้ตามหลักสูตรสถานศึกษาทำให้ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนมีค่าเฉลี่ยสูงขึ้น และมีผลการทดสอบในระดับต่างๆ สูงขึ้นดังนี้ 1. RT ผลการทดสอบ 2 ด้านอยู่ในระดับดีมาก 2. NT มีค่าเฉลี่ยสูงขึ้น และ 3. ONET ในระดับประถมและมัธยม มีค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้น และคะแนนวิชาภาษาไทย มีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ ทั้งระดับประถมและระดับมัธยม มาตรฐานที่ 2 ด้านกระบวนการบริหารและจัดการ ระดับคุณภาพยอดเยี่ยม โรงเรียนมีเป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจที่สถานศึกษากำหนดชัดเจน มีระบบบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษา ดำเนินการพัฒนาวิชาการที่เน้นคุณภาพผู้เรียนรอบด้าน ตามหลักสูตรสถานศึกษา และทุกกลุ่มเป้าหมาย พัฒนาครูและบุคลากรให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ จัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพและสังคม ที่เอื้อต่อการจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ และจัดระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ เพื่อสนับสนุนการบริหารการจัดการและการเรียนรู้ มาตรฐานที่ 3 กระบวนการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ระดับคุณภาพดีเลิศ โรงเรียนจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการคิดและปฏิบัติจริง และสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ใช้สื่อและเทคโนโลยีสารสนเทศ และแหล่งเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการชั้นเรียนเชิงบวก ตรวจสอบและประเมินผู้เรียนอย่างเป็นระบบ และนำผลพัฒนามาพัฒนาผู้เรียน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และให้ข้อมูลสะท้อนกลับ เพื่อพัฒนาและปรับปรุงการจัดการเรียนรู้อยู่เสมอ จากผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านเขาตาง้อกได้มุ่งมั่นพัฒนาและขับเคลื่อนระบบประกันคุณภาพภายในอย่างต่อเนื่องและเป็นระบบ โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษา และส่งเสริมโอกาสในการเรียนรู้ของนักเรียนอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ขอบคุณครับ